เกิดเป็นชายเชื้อชาติชาติชาติไทย องอาจใจสกัด องอาจฟาดฟันรบ
สวัสดีครับ ผมร้อยเอกชัชวาลบุญปกครองครับนายทหารนักเรียนหลักสูตรชั้นนายพันเหล่าทหารการเงินรุ่นที่ ห้าสิบเจ็ด ในวันนี้นะครับ จะขอนำเสนอการจัดและกำหนดหน้าที่หน่วยการเงินจะเป็นที่ใดนั้นตามผมมาเลยครับ ครับและในขณะนี้นะครับเราได้นำทุกท่านนะครับมาสู่กรมการทหารสื่อสาร ซึ่งกรมการทหารสื่อสารเป็นหนึ่งในกรมยุทธบริการของกองทัพบก
ซึ่งจะมีการจัดอัตราตำแหน่งสำนักงานการเงินอย่างไรนั้น เราจะพาไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ และนี่คือพันโทหญิงทองสิริโรจนาวิศวกรรม ผู้ช่วยหัวหน้านายทหารการเงินกรมการทหารสื่อสาร ตุ๊กขอเรียกเป็นกันเองว่าพี่กบนะคะ ค่ะ ตุ๊กขอให้พี่กบช่วยแนะนำภาพรวมของการจัดอัตราตำแหน่งในสำนักงานการเงิน กองการเงินกรมการทหารสื่อสารด้วยค่ะ
การการจัดการสำนักงานของในสำนักงานเงินสื่อสารก็จัดเป็นสี่แผนกนะคะสี่แผนกแผนกแรกก็คือธุรการ เอ่อ และธุรการและแผนกบัญชีแผนกบัญชีแล้วก็มีรับจ่าย แผนกที่สี่ก็คือแผนกควบคุม แต่ละแผนกนั้นก็มีมีนายทหารก็คือ หัวหน้าแผนกก็คืออัตราพันตรีนะคะแล้วก็มีผู้ช่วยผู้ช่วยนบัญชีมีผู้ช่วยนรับจ่ายแล้วก็มีผู้ช่วยนควบคุม ซึ่งประกอบไปด้วย สี่สี่แผนกอย่างนี้นะคะทีนี้เราจะขอแนะนำแผนกที่ ที่จะพาไปดูเพื่อที่จะดูให้ภาพพจน์ภาพรวมของการจัดการสำนักงานของเราให้ชัดเจนยิ่งขึ้น
ค่ะ ขอบคุณพี่กบค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะไปลงรายละเอียดในแต่ละส่วนของสำนักงานการเงินกันค่ะ
นี่เราจะขอแนะนำแผนกธุรการซึ่งอยู่ในส่วนหน้าที่จะรับเอกสารต่างๆ การเบิกจ่ายต่างๆ หรือเอกสารต่างๆที่ส่งมาจากกรมการเงินส่งมามาที่แผนกธุรการด้านหน้าของเราก่อน ซึ่งเป็นแผนกแรกนะ แล้วต่อไปจะจะแนะนำแผนกบัญชี ซึ่งเป็นสัดส่วนของแผนกชัดเจนนะคะจะแบ่งแยก
ครับก็มาถึงแผนกบัญชีกันแล้วนะครับของกรมการทหารสื่อสารนะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องสิทธิ์นะครับช่วยแนะนำนะครับตำแหน่งหน้าที่แล้วก็ภารกิจนะครับของงานแผนกบัญชีนะครับของกรมการทหารสื่อสารครับอ่ะเดี๋ยวน้องสิทธิ์ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
กระผมร้อยตรีสิทธิชัตรานะครับผู้ช่วยนายทหารบัญชีกรมการทหารสื่อสารครับสำหรับอัตราการจัดแผนกบัญชีกองการเงินกรมการทหารสื่อสารนะครับประกอบด้วยนายทหารบัญชี จำนวนหนึ่งนายอัตราพันตรีนะครับผู้ช่วยนายทหารบัญชีจำนวนสองนายอัตราร้อยเอก เสมียนการเงินและ พนักงานการเงินและบัญชีนะครับสำหรับภารกิจ แผนกบัญชีนะครับประกอบด้วย ขั้นตอนแรกใบสำคัญการลงบัญชีนะครับประกอบด้วยใบสำคัญการลงบัญชีด้านรับด้านจ่ายและด้านทั่วไป นะครับ ต่อไปสมุดรายวันขั้นต้นนะครับประกอบด้วยสมุดรายวัน ด้านรับสมุดรายวันด้านจ่ายสมุดรายวันด้านทั่วไป สมุดรายวันขั้นปลายนะครับสมุดรายวันขั้นปลาย ประกอบด้วยแยกประเภททั่วไปนะครับสำหรับ ภารกิจอื่นๆ ปฏิบัติตามที่ ผู้บังคับบัญชา มอบหมายตามความเหมาะสม ครับ
ครับนี่ก็เป็นภารกิจคร่าวๆนะครับของแผนก บัญชีนะครับกรมการทหารสื่อสารนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อที่แผนกสุดท้ายกันครับที่แผนกรับจ่ายเงินครับ
ที่จะจ่ายเงินต่างๆ
ครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาที่แผนกรับจ่ายเงินนะครับ ซึ่งเราเราเราจะมาทราบว่าวันนี้แผนกนี้เขามีอัตราการจัดและก็ภารกิจยังไงบ้าง โดยให้สิบเอกวรวิทย์ตำแหน่งเสมียนการเงินเป็นผู้แนะนำครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสิบเอกวรวิทย์สกุลจันทร์นะครับ ตำแหน่งเสมียนการเงินนะครับ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของส่วนแผนกรับจ่ายเงินของกรมการทหารสื่อสารนะครับ อัตราการจัดนะครับก็จะมีหัวหน้าแผนก อัตราพันตรีครับ นายทหารรับจ่ายเงิน ผู้ช่วยนายทหารรับจ่ายเงินจะอัตราร้อยเอกสองตำแหน่ง และจะมีเสมียนการเงินกับพนักงานการเงินและการบัญชี อยู่ในแผนกด้วยครับ แล้วก็ภารกิจหลักๆนะครับ ก็จะ ดูการเคลื่อนไหวของรายการเดินบัญชีของธนาคาร บวกกับรับหลักฐานจากแผนกควบคุมมาสรุปจ่ายในแต่ละวันนะครับ เมื่อมีการสรุปจ่ายแล้วเราก็จะไปเบิกถอนเงินเพื่อมาจ่ายเงินจากธนาคาร ทั้งมีการโอนเงินผ่านธนาคารเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็รับเงินสดมาจ่ายอย่างเช่นเบี้ยเลี้ยงทหารนะครับ แล้วเมื่อมีทำการจ่ายเงินเสร็จแล้วก็จะสรุปจ่ายในแต่ละวันครับ ให้แผนกบัญชีเป็นผู้บันทึกการจ่ายเงินทั้งหมดครับ
นะครับก็ขอขอบคุณน้องบริบริวิทย์ต่างมากที่ให้ความรู้กับพวกพี่ๆที่มา ที่มาในวันนี้ขอบขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่แผนกควบคุมการเบิกจ่าย กองการเงินกรมการทหารสื่อสารนะครับ เราจะมาทราบถึงการจัดและภารกิจหน้าที่ของแผนกนี้กันนะครับ โดยจะให้ น้องเอสเป็นผู้ แนะนำให้ฟังขอเชิญ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมร้อยโทจิรพงษ์จันทร์พรมนะครับ เป็นผู้ช่วยนายทหารควบคุมการเบิกจ่ายนะครับ ในอัตราการจัดของแผนกควบคุมเนี่ยก็จะมีอัตราพันตรีนะครับ เป็นนายทหารควบคุมการเบิกจ่ายนะครับ แล้วก็มีผู้ช่วยนายทหารควบคุมการเบิกจ่ายอัตราร้อยเอกสองตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีเสมียนการเงินนะครับ แล้วก็มีพนักงานนะครับ พนักงานการเงินและการบัญชีนะครับ ในอัตราการจัดนะครับ ส่วนในด้านของภารกิจโดยภาพรวมเนี่ยนะครับ ในภารกิจภาพรวมเนี่ยแผนกควบคุมเนี่ยก็จะดูในด้านของเงินเดือนนะครับ แล้วก็มีในด้านของงบค่าใช้สอยก็เป็นพวกค่าเบี้ยเลี้ยงต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีในด้านของงบกลาง งบกลางเนี่ยตอนนี้ก็ยังมีเบิกค่ารักษาค่าเล่าเรียนอยู่นะครับ แล้วก็รวมถึงเนี่ยในด้านของการควบคุมเองเนี่ยก็มีจัดทำรายงานนะครับจัดทำรายงานประจำประจำเดือนนะครับ แล้วก็มีรวมถึงการควบคุมนะครับงบประมาณรายงานควบคุมงบประมาณอีกทีครับ